นี่นะครับผมเดี๋ยวจะทำการชำแหละนะครับผมนี่ครับ เริ่มใหญ่ครับอันนี้อันนี้คือว่าเล็กไปเลยครับเนี่ยถ้าเทียบกับตัวนี้ฮะตัวนี้ก็คือว่าไซส์หนูแบบปกตินะครับ ที่ว่าติดตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆครับแต่เจอตัวนี้ไปในจอดครับผมเนี่ยไซส์แมวครับผม อันนี้คือไซส์ปกตินะครับเนี่ย
ดูดูดูเลย
เดี๋ยวดูไซส์แมวนะ พี่พี่เอาเอาไซส์เอาแมวมาดูดิ อันนี้ไซส์แมวนะครับผมวางมือให้ดูดิพี่เทียบฝ่ามือดิ นี่ครับผมอันเนี้ยไซส์แมวครับผมไซส์โลครับไปครับเดี๋ยว ผมเตรียม นี่ครับทำง่ายๆครับเนี่ยแต่วันนี้เป็น ใบกะเพราควายและใบยี่หร่าฮะไม่มีแมลงมาด้วยนะ
มีมีแมลงมาด้วยก็คือปลอดสารครับ
เนี่ยครับถ้าถ้าแถวบ้านผมเรียกว่าใบกะเพราควายนะบางที่ก็เรียกใบยี่หร่าแต่แถวภาคอีสานเรียกอะไรไม่รู้เนี่ยพริกแกงตลาดครับง่ายๆครับเดี๋ยวลุยกันเจอในกระทะเลยครับผมเนี่ยเครื่องปรุงก็มีนี่ครับน้ำปลาชูรส รสดีนะครับแค่นี้ครับ เดี๋ยวสับหนูแป๊บนึงครับผม นี่ครับผม เดี๋ยวจะครัวหนูใส่ใบ กะเพราควายนะครับผม นี่ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ดตัวนี้ทีเด็ดเลย
ยังไม่ได้เด็ดครับ
แต่ยังไม่ได้เด็ดพี่เด็ดเลย เด็ดดิ
ยังอีก
ก็อยาก อยากเด็ดอะอันนี้ครับผมแล้วก็น้ำมันน้ำใส่ไปครับผัดพริกแกงครับเดี๋ยวทำกินง่ายๆครับวันนี้
เอามาดิเอาไอ้มา
ไม่ซับซ้อนไม่วุ่นวายครับ นี่ฮะพริกแกงเนี่ยตำไม่ได้ตำนะครับ พริกแกงตลาด ติดปากเลยผมตำอย่างเดียวเลย
กี่ตัววะ ห้าตัว
เหรอ
สี่ตัวห้าตัวนี่แหละ
เนี่ยเดี๋ยว พอผัดพริกแกงให้หอมๆนะครับผมน้ำปลานะครับใส่ลงไป ไอ้หนูที่สับเมื่อกี้นะครับผมเนี่ยฮะ ใส่หมดเลยนะครับ <laughs> นี่ก็ รู้สึกว่าจะงงๆหน่อยนะครับวันนี้ <laughs> เครื่องเทศก็ใส่ไปนิดนึงครับที่ผมตำไว้นะครับ ใส่ลงไป จ้า อะไรสาว เหรอ นี่ครับผม ไม่ใช่เตาแก๊สนะครับผมเป็นเตาถ่านนะครับต้องใจเย็นๆนะครับเร่งไม่ได้นะครับ ก็หลวนหนูคั่วหนูให้มันสุกๆหน่อยนะครับ เกลือนะครับผมใส่ลงไปครับ นี่ครับ เนี่ยมันก็จะเป็นสภาพนี้นะครับผม ครัวนะวันนี้ครัวนะครับ ทำกินแบบง่ายๆแล้วพี่แกงตลาดเลยครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวพรานไนท์คนเดินป่านะครับวันนี้วันนี้แบบ เพิ่งลงกลับมาจากทุ่งนานะครับเนี่ย เดี๋ยว คั่วจนแบบว่าหนูสุกแล้วเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสนะครับ นี่ครับน้ำครับใส่ไปเลยครับ แล้วก็รออีกสักประมาณ
ครึ่งวันครับ
ต่ำๆก็ประมาณห้านาที <laughs> สิบนาทีเลยครับเพราะว่ามันเป็นเตาถ่านนะครับผมมันไม่แรงนะครับผม รอไปเรื่อยๆครับผม
กลางแก๊สอ่ะ
จังหวะนี้เดี๋ยวผมจะฝานตะไคร้ใส่ลงไปนะครับผม
ก็อ่านดูด้วยนะ
อ่ะกับผ้าน้ำฝนก็ยังเต็นท์เนี่ยอ่ะ
นี่ครับผมแล้วก็เดี๋ยวใส่ตะไคร้ไปนะครับ
ก็รู้แต่มันไม่ใช่ มันมันไม่มันไม่มีพร้อมมาเนี่ยเลยนะมันมีแต่เป็นผ้าใช่ไหมเขาบอกว่าผ้ากับผ้ากันฝน
นี่
ผ่านน้ำฝนอะไร
นี่ครับผม ฝานตะไคร้ใส่ไปนะครับ อุ้ยไม่ลงกระทะครับผม <laughs> ไม่ต้องมาใส่เยอะนะครับผม นี่ฮะ
มันขนาดเท่าไหร่ มันจะไม่จะถูกจังเห็นไหมน่ะที่มันพับไว้น่ะเมื่อกี้น่ะ
นี่ครับผมฝานใส่ลงไปเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยว
มันลดสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ปกติมันสี่ร้อยสิบหกบาท
พอฝานใส่เสร็จแล้วก็เนี่ยแล้วก็กดตะไคร้ให้มันลงไปข้างล่างนะครับผม เนี่ยทำกินมันแบบง่ายๆนะครับผมอันนี้เพิ่งกลับมาจากทุ่งนาเลยครับเนี่ย
ไปยังหาแล้วเมื่อวาน
โอ้ยังกับไรเฟิล
นี่เป็นมะเขือนะครับผม
ไหนเนี่ยดูดิ
ใส่ลงไปแล้วก็จะมี
ไฟอ่ะ
พริกสดหน่อยๆครับ ตัดกลิ่นนะครับผมเนี่ยมะเขือมะเขือขึ้นนะครับผม
เท่าไหร่ จะเอาอยู่
ฝานใส่ลงไปครับ
เต็นท์แปดสิบสี่บาทเอง
อะไรทำไมมันจะถูกจังวะ
นี่ฮะมันก็จะ ใส่ผักไปนิดนึงนะครับผมกลัวๆนะครับผม
บ่ายโมง
บ่ายแล้วมั้ง อันนี้เดี๋ยวผมจะปรุงรสแล้วนะครับผม นี่เลยอันดับแรกก็ ยังงงๆอยู่นะครับผงชูรสครับใส่ไปเลยครับ หนึ่งช้อนชาครับผมไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงอะไรนะครับ
ได้หลายเจ็บหลายครับ
ใส่จริงๆนะครับเนี่ยหนึ่งช้อนชานะครับใส่ให้เห็นเห็นเลยเนี่ย รสดีนี่ไม่ต้องใส่ช้อนนะครับกะเอานะครับ แต่ประมาณช้อนชาหน่อยๆนะครับ น้ำปลาใส่ไปนิดนึงครับเอารสชาติ นี่ครับผมพระเอกของงานคือตัวนี้นะฮะ เนี่ยพระเอกของงานครับผม นี่ครับผมใส่เข้าไป โหยแปดอำเภอครับความหอม
ใส่หมดดิมาให้
ใส่ไปหมดครับจะเก็บไว้ทำอย่างอื่นต่อ
โอ้โห
<laughs> เมนูผมเยอะผมนี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยง่ายๆครับ ก็ฝากติดตามกันนะครับช่องเล็กๆบ้านๆนะครับ กับพรานไนท์คนเดินป่านะครับโอ้โหหอมไหมพี่เพ
มาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว ยีรามาก่อนเลยอ่ะ
กลิ่นออกเลยนะ นี่ครับผมมันจะหอมก็ตอนนี้นะครับ เสียดายครับที่มันต้องเคี่ยวนานนะเพราะมันเป็นอันนี้ครับเตาถ่าน ก็อยู่แบบเรียบๆง่ายๆแล้วหากินกันจริงๆครับอันนี้เพิ่งกลับมาจากทุ่งนานะครับเนี่ย นี่ครับผม เรียบร้อยครับผมเสร็จแล้ว ง่ายๆครับผมเนี่ย นี่ครับผม แกงคั่วหนูนานะครับผมใส่ใบยี่หร่านะครับผมเนี่ยทีเด็ดเลยนะไอ้ใบเขียวๆเนี่ยครับผม บอกเลย ให้เป็นที่หนึ่งครับผมสำหรับกระทะนี้ ไปแล้วครับผมเดี๋ยวล่ำลากันเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นี่ฮะ กับพรานไนท์คนเดินป่าฮะฝากเลยครับช่องเล็กๆบานๆนะครับ แกงคั่วหนูนานะผมใส่ใบยี่หร่านะฮะไม่ได้ใส่ใบอะไรนะครับผม ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ